เอาไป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 
อ่ะคุณ
ครับ
นนท์คุณมาร่วมงานเลโก้กับ Formula One เป็นไงบ้าง
ครับ
คอลเลคชันนี้ถูกใจเลยไหม
เรียกว่าเป็น ช่วงหลังๆนี้แล้วกันช่วงหลังๆเนี้ยรู้สึกว่าค่อนข้างมีความผูกพันกับ Formula One เยอะเพราะว่าโปรดิวเซอร์ที่ทำด้วยกันเนี่ยคือเขาดู
เออ
Formula One แล้วเขาก็เริ่มแบบ เนี่ยนนนท์มันต้องอย่างนี้มันดูที่นี่นะอะไรอย่างเงี้ยแบบการแข่งมันสนุกอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเลยรู้สึกว่ารู้สึกโชคดีที่ได้ มางานนี้อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันก็เป็นการ collab ของเลโก้อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็รู้สึกว่าใครที่เป็นแฟนเลโก้ต้องควรค่ากับการสะสมจริง
แสดงว่าเราโดนป้ายยาเรื่องความเร็วเรื่อง Formula One
ๆใช่แต่ก็ขับรถไม่เร็วอยู่ดีนะก็เป็นคนกลัวอยู่ดีเป็นคนกลัวอยู่ดี
แสดงว่าความเร็วกับนนท์ตรงข้ามกันอยู่แล้ว
ผมเน้นชิวๆถ้าผมขับรถก็คือขับรถฟังเพลง
เออ
นะฮะฟังเพลงไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โอเคขับมองฟ้ามองนกอะไรอย่างเงี้ยไป
ไม่เหมือนที่พูดบนเวทีเมื่อกี้เหรอ
ไม่ก็หมายถึงว่าถ้าเราต้องเป็นนักแข่งจริงๆอะเราก็ต้องแบบว่า
เออ
เราก็ต้องแสดงว่าถ้าเราเป็นนักแข่งเราต้องไม่กลัวความเร็วไงแต่เราไม่ได้เป็นไง
เออ
แต่ตอนนี้เราไม่ได้เป็นไง
เราก็ต้องไม่จำเป็นต้องกลัวความเร็วเพราะเราไม่ขับเร็ว
ใช่ ใช่
เออ
อ่ะกับเลโก้ล่ะ
ครับ
เคยต่อตัวเลโก้ที่เป็นรถ Formula บ้างไหม
เลโก้ส่วนใหญ่ผม จะไปก่อนหน้านี้มันจะมีแบบคอลเลกชันหลายๆอันที่มีมาเวลมีดิสนีย์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ มี ไททานิกมีเรียกว่าเป็นของแบบพวก สิ่ง โทษนะฮะโทษไทยรัฐด้วยนะครับ แบบสิ่งประติมากรรมอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าที่มันเป็นแบบว่าพวก architect อะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าจะเป็นสายนั้นซะมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอได้ร่วมมางานเนี้ยแล้วเหมือนช่วงเนี้ยเราได้ยินคำว่า Formula One บ่อยมาก ก็เลยรู้สึกว่าโอเค เราต้องเริ่มศึกษาอย่างจริงจังละ ใช่เราก็คิดว่าน่าจะ โดนสักอันสองอัน
เออจนได้มาร่วมงานกับเขาเนาะ
ใช่ครับ
เอาฝากคอลเลคชันนี้กับเลโก้
ครับก็ใครเป็นแฟนทั้งเลโก้แล้วก็ Formula One นะครับก็อย่าลืมนะครับควรมีไว้ในครอบครองนะครับของต้องมีจริงครับ
มาถึงลุคนี้ค่ะ
ครับ
ลุกวันนี้เออ
ถูกใจ ถูกใจสุด
ไปเห็นอะไปเห็นอะไรมาทำไมเราได้แรงบันดาลใจทำ
ไม่คือเราก็ ช่วงวันสองวันก่อนหน้านี้เรามีงานที่นี่พอดีเป็นพารากอน แฟชั่นเทรน World Trend อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมซึ่งเหมือนกับว่าก็เหมือนกับได้มีการคุยกับทางคุณก้องไฮซาลอนว่าแบบว่า เหมือนคุณก้องเขาแบบว่าไปตัดผมกับเขาแล้วเขาก็แบบว่าเหมือนแบบ ลองถามดูว่าแบบอยากทำอะไรใหม่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่างานมันแบบคือเรายังไม่ได้มีโปรเจกต์ ยาวๆใหญ่ๆที่แบบว่ามันต้องแบบ keep ทรงนี้ไว้อะไรเงี้ยช่วงนี้เราค่อนข้างฟรีก็เลยแบบว่าเราก็เลยแบบว่าเอ้ยงั้นลองทำสีผมได้ไหมอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนแบบว่าทำการบ้านมาให้ว่าควรสีไหนตัดทรงไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าก็เกิดเป็นลุคนี้ขึ้นมาครับซึ่งเพื่องานวันนั้นโดยเฉพาะเลย
ๆหรอแล้วพอ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวกลับแล้ว
เอ้า
กลับแล้วคือมาย้อม
อยู่
ใช่
กลับย้อมสีกลับ
ใช่เดี๋ยวย้อมสีกลับแล้ว
นี่กี่วันแล้วเนี่ย
2-3 วัน3 วัน3 วันประมาณ3 วัน3 วัน
เออ
อะไรนะครับ มันก็แปลกตาดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็ไม่เคยทำสีผมขนาดนี้มาก่อนอะไรเงี้ยคือตอน Jungle ที่ทำสีผมมันก็จะมีความแบบคล้ายๆสีเดิมแต่สีอ่อนลงนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย พอมันไปขั้นเนี้ย ก็ สนุกดีเหมือนกันใช่
มันถึง
คุณรอบข้างว่าไงบ้าง
เพิ่งเคยฟอกเพิ่งเคย
อะไรนะ
เห็นลุคนี้แล้วคุณรอบข้างว่าไงบ้าง
ไม่ทุกคนก็ตกใจเพราะว่าไอตอนเราเดินไปห้องแต่งหน้า เราก็ใส่วินนี่เลยเราก็ใส่วินนี่เลยแล้วแบบไม่ให้ใครเห็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอเปิดทุกคนก็แบบฮะ
แล้วนนท์เหรอ
ทำตอนไหนไปทำตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่
ก็คือพอจบ
อะไรนะครับ เขาก็ชอบกันนะครับเขาก็ชอบกันหรืออาจจะมีไม่ชอบบ้างแต่ผมไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
แล้วเราถูกใจเราไหมพอมัน complete look ออกมาแล้ว
มันดีนะแปลกตาดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราก็หลังๆก็เราก็สนุกกับ อะไรอย่างงี้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแบบการแต่งตัวการหา inspire ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เหมือนแบบว่าก็ได้ลองอะไรใหม่ๆแล้วก็รู้สึกว่าเอออันไหนไม่เข้า ก็เปลี่ยน <laughs> แล้วก็ไม่ต้องทำอีกนั่นเอง
คนก็เลยนึกว่าเอ้ยลุคนี้จะมากับเพลงใหม่อะไรอย่างงี้
เออใช่
อ๋อเพลงใหม่ไม่ใช่ลุคนี้แน่นอนครับ
เออ
ใช่
เออคิดว่าลุคนี้มันทำเพราะเพลงเลยอะไรอย่างเงี้ย
เพลงใหม่
เออ
อีกลุคนึงอีกครับ
เหรอ
ใช่
มันจะ
คือ
ฉีกว้าวกว่านี้หรือว่ายังไง
ก็ไม่กล้าบอกว่าจะวางขึ้นอีกไหมเพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องไปยื่นใบ
อ๋อ
ต้องไปยื่นคำขออนุญาตจากห้องหนึ่งด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อ๋อ
ใช่เพราะว่าคือเหมือนกับว่ารอบเนี้ยที่มันผ่านอนุมัติเนี่ยเพราะว่า
เออ
เราบอกว่าเราย้อนกลับ
อ๋อ
แป๊บเดียวไม่นานอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคือช่วงอาทิตย์หน้าเราก็ไม่ได้อยู่กรุงเทพอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็แบบว่าอาจจะใช้ชีวิตด้วย ผมสีนี้ไปสักพักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลับมาก็พอกลับมาทำงานต่อก็ย้อมกลับเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยใช่
แต่ว่า
งั้นงานเพลงไปยังไงฮะนน
อะไรนะครับ
งานเพลงยังไงแต่คิวจะมาตอนไหนอะไรยังไงสำหรับปีนี้
เออ ยังไม่อยากกล้าฟันธงอะไรครับเพราะว่าคือเหมือนกับว่าบั้มต่อไปที่เรากำลังจะทำอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าอยากให้มันแบบ คือบั้มแรกมันเด็กประมาณนึงหมายถึงว่าในแง่การหาตัวตนของแบบ character ศิลปินหรือว่าแนวที่ตัวเองถนัดอะไรอย่างเงี้ยพอได้แนวทางชัดขึ้นอะไรหลายๆอย่างคือเราก็อยากจะให้บั้มต่อไปมันมีความโตขึ้นมีความจริงจังมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากให้เราติดตามเพราะว่ามันก็ค่อยๆ develop ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่ารออีกนิดนึง
อีกรออีก
อีกนานไหม
เหมือนรอ Scarlet อะครับ
อ๋อ
เออเออก็จะถามวันนี้แหละระหว่างงานเพลงกับการเล่นไหนจะมาก่อนกัน
เหมือนรอ Scarlet ผมว่าพอๆกัน
โห
ผมว่าพอๆกันใช่เพราะว่าตอนนี้ก็ทุกคนก็เรียกว่าเตรียมตัวเพื่อ Scarlet
อะไรนะครับ
อะไรนะครับ คือด้วยเพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์ใหญ่ ที่สุดของค่ายด้วยมาด้วยนักแสดงที่มันเยอะมากๆคิวที่จัดสรรค่อนข้างยากซึ่งแต่ละคนก็มีหน้าที่ที่จะต้องไป
ต่างๆเออ
บางคน Friend of House ของแบรนด์นู้น Friend of แบรนด์นี้
เออ
Fashion Week ก็เพิ่งผ่านไปอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ต้องไปทำหน้าที่ของตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแล้วทางค่ายก็อยากให้งานมันออกมาดีที่สุดด้วยรายละเอียดคือได้ยินมาว่าแบบการดีไซน์ชุดเปลี่ยนไปหลายรอบมากบทแก้ไปหลายรอบมากอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าอยากให้มันดีที่สุดจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าก็ต้อง detail เยอะ
ใช่เราก็ detail เยอะส่วนเรา part เราก็ ก็เข้าฟิตเนสอย่างเดียวเลยครับ
อ่ะเราต้องเตรียมตัวอย่างเขาฟิตเนสอย่างเดียวฟิตหุ่นอย่างเดียว
ใช่ก็บทมันมีความเป็นอะเป็นองค์ชายเป็นทหารเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้าง need นิดนึงของเรื่องนี้ ซึ่งเราก็เห็นสมควรว่าจำเป็นที่เราต้องทำสักทีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วต้องฝึกอย่างอื่นอีกไหมนอกจากว่าแบบเตรียมร่างกายแล้วอย่างอื่นก็ต้องฝึกขี่ม้าอะไรเนี่ย
อ่ะมีก่อนหน้านี้ช่วงก่อนหน้านี้ที่เห็นกันก็จะมีฝึกขี่ม้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวก็ต้องมีแบบ อ่ะคิวบงคิวบูก็ต้องเรียนกันไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ร่างกายมันต้องพร้อมอะเนาะ
ใช่ร่างกายมันต้องพร้อมอะไรอย่างเงี้ย
เพราะยังไงอย่างนั้นมันก็ต้องมีซีนถอดโชว์ถอดเสื้อโชว์อยู่แล้ว
อันนั้นไม่รู้ อันนั้นไม่รู้ อันนี้เราติดตามกันเอาเองนะครับ
แต่คุณก็ต้องพร้อมมะแต่คุณก็ต้องพร้อมนะ
อะไรนะ ไม่ผมก็ต้องเป็นทหารอยู่แล้วไงใช่
โอ้
มันก็ต้องแบบ
มันก็ต้องพร้อมไง
บึกบึน
มันก็ต้องร่างกายพร้อมที่จะเป็นทหารจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
เอ อ
ใช่
อดรอนานแค่ไหน
ตอนนี้ มากี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยความพร้อมการเป็นทหารมากี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
อะไรนะครับ เออประมาณ30%ค่อยๆไป
ก็ไป
ค่อยๆไป เพราะไม่งั้นมันจะอาจจะไปเร็ว แต่มันเด้งกลับเร็วเหมือนกัน
เออ อ๋อก็
ค่อยๆไปแบบอย่างมีคุณภาพอะไรอย่างเงี้ยใช่
โอเค
ให้มันแบบว่าระยะยาว
เออ
แต่ปีนี้จะได้ดูกันไหมสกาเลต
ปีนี้ไม่ได้ดูแน่นอนครับผมพูดไว้เลย
ฟันธงเลยเหรอ
จะมาดูกันเหรอ
ฟันธงเลย ไม่เพราะว่ายังไงอะคือโปรเจกต์เนี้ยมันเป็นโปรเจกต์ยาวอยู่แล้วแล้วหมายถึงว่า detail แต่ละซีนอะมันค่อนข้างใหญ่มากๆอะไรเงี้ยแล้วด้วยนักแสดงที่มันค่อนข้างเยอะซีนหนึ่งที่แบบ มีเข้ากันพร้อมทุกคนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันใช้เวลา process ค่อนข้างนานอะไรเงี้ยซึ่ง ยังไงผมว่า ส่วนตัวผมอะถ้าเรียนนิเทศมาประเมินไปแล้วน่าจะเกิน8แน่ๆอะไรอย่างเงี้ย ใช่
8 เดือนยังต่ำ
น่าจะเป็นประมาณนั้น
นะโอเครอนะ
ใช่แต่ไม่รู้นะไม่ต้องมาเชื่อผมนะ ไม่ต้องมาเชื่อผมนะ
เอา
ผมแค่ประเมินของผมเองอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ใช่
อ๋อโอเคโอเคโอเค มาขอบคุณนิว
ใช่ครับก็ฝากติดตามครับฝากติดตาม
อ่าขอบคุณนะนนท์
แน่นอนกล้องพี่นะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ครับ
แต่นั้นมันพูดสุดๆแล้วล่ะ
เอ็นดู
จริงๆเป็นเรียนที่เทศมาก็จะรู้ได้
แต่นนท์ชอบหลุดไง
อะไรนะ
แต่นนท์ชอบหลุดไง
มันจะไปหลุดได้ยังไง
เรา
ชอบหลุดไง
ไม่เคยหลุด
ไม่ได้กระโดดคือเรื่องอันนั้นงานลุกหนึ่งสองสาม ได้ละไปทางนู้นได้เลย
ผมหลุดก็คือตั้งใจหลุด
เออ